มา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 ประทับกับพ่อลูก
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ เสด็จแม่
พรใดประเสริฐขอให้เป็นของเจ้านะลูกสองไฟ
เจริญสุขเถอะลูก
ขอให้ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ เจริญสุขเถิด
ถวายบังคมด้วยพุทธเจ้าค่ะองค์ราชบุตร
เจริญสุข
บังคมพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เสด็จพ่อพระยาค่ะ
มันยังไม่สนใจฝ่าบาทเลยไม่เคยจะไหว้เอาแต่ตังค์ไอเนี่ย
กระหม่อมฉันมีเรื่อง สงสัย อยากจะถามเสด็จพ่อสักหน่อย จะได้ไหมพะยะค่ะ
สงสัยด้วยเรื่องอะไรล่ะลูกอยากจะถามอะไรอยากรู้อะไรถามพ่อมาได้เลย
นั่นน่ะสิลูก
เสด็จพ่อ กระหม่อมฉัน เกิดมาเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อเพชรรัตน์ มีแต่ผู้คน ก้มกราบไหว้กระหม่อมฉันขวัญฟ้า ไม่มีใครอ้ายอีหน้าไหน ที่มันจะไม่กล้าทำความเคารพกระหม่อมฉัน แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่กระหม่อมฉันไม่เคยเห็นเลย ที่มันจะก้มกราบไหว้กระหม่อมฉันเลย กระหม่อมฉันแปลกใจ ว่าทำไมราชครูหานรงค์ ถึงไม่ยอมก้มกราบไหว้กระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
สองไฟลูกพ่อ ฟังพ่อนะลูก คนที่เป็นครู ผู้ให้ความรู้แก่เรา เขาเปรียบได้ ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่คนที่สอง เปรียบเสมือนผู้มีพระคุณ เขาไม่จำเป็นหรอกลูกที่จะต้องมายกมือไหว้หรือทำความเคารพต่อเรานะลูกนะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ พ่อก็ส่วนพ่อครูก็ส่วนครู ถ้าหากว่าเสด็จพ่อ ยังปล่อยให้ราชครูหานรงค์ ทำตัวแบบนี้ต่อไป มันก็จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
ใช่พระยาค่ะพระองค์ท่าน
ของพวกทหารน้อยใหญ่ มันก็จะเอาเยี่ยงอย่างได้ เสด็จพ่อ อย่างไรก็ตาม เสด็จพ่อต้องให้ราชครูหานรงค์กราบไหว้กระหม่อมฉัน ถ้าหากว่าเสด็จพ่อ ไม่ยอม ให้มันกราบไหว้กระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันสองไฟไม่ยอมนะพี่ยะค่ะ
เออเห็นไหม
เจ้าพี่
น้องไฟ ใจเย็นก่อนลูก
นี่ ท่านราชครูเห็นไหมเนี่ยพ่อกับลูกเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าแทนที่จะกราบไหว้เขามั่งแกไม่
ไม่รู้เป็นอะไรนักหนา
ไม่รู้เป็นอะไรไม่คิดจะกราบเขาบ้างเลยทีผู้หญิงอีนั่นน่ะแกกราบจัง กราบจนมันยอมเอามันเขาไม่ยอมไง
ทำไมต้องกราบวะ
กราบผู้หญิงจนยอมไอ้ราชครู
มึงพูดอะไรเนี่ยฮะไอ้โดงสันดาบ
เขา ทำไม
มึงไม่เห็นได้ไงว่ากูกล่าวเขา
ก็กูเห็นกับตาว่าเขาหอบพ่อหอบผ่อนหนีมึงอ่ะ
โอ้พ่อผม
ใจเย็น
มึงอบอะไรอยู่เนี่ย
มึงเห็นว่าเขาห่อผ้าห่อผ่อนหนีกู
เออ
แล้วทำไมมึงไม่ห้ามมัน
ช่วยมันเก็บใส่ถุงอยู่ อะไรของมึงเนี่ย
เออไม่น่าไปเออใจเย็นลูก
ไม่รู้
ใจเย็นก่อนนะ
นี่
กระหม่อม
ลูกนะ
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะ
ฉันไม่ยอมนะพี่ยะค่ะ
จัดการสิเจ้าพี่
นะต่อไปของพ่อ หาณรงค์
มีดีเลยนักหนา
พระเจ้าค่ะ
ถึงกราบกระหม่อมฉันไม่ได้
ได้ยินแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าได้ยินทุกอย่างแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ถือซิว่า เราขอก็แล้วกันนะทำความเคารพสองไฟไปเรื่องมันจะได้จบนะ
อ๋อ ถ้าเป็นความต้องการของพระองค์กระหม่อมก็ยินดีไม่ขัดอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ สิบนิ้วของกระหม่อม ราชครูหานรงค์ ขอกราบไหว้องค์ราชบุตรด้วยพระเจ้าค่ะ
พอใจหรือยังลูก
สุดยอด
ไปได้
ไอ้สอด
อ่า
มันไม่ว่า
หมันพะยะค่ะ
พอใจแล้วลูกนะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ว่าไงอีกลูก
วันนี้กระหม่อมฉันรู้สึกเบื่อเบื่อกระหม่อมฉันสองไฟตั้งใจ จะมาขอเสด็จพ่อเสด็จประพาสป่านะพะยะค่ะ
เออ ขอเดชะพระเจ้าค่ะองค์ราชบุตรกลางป่าน้ำอันตรายกระหม่อมคิดว่าไม่สมควรที่จะไปนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้หานรงค์ มึง เป็นแค่กระพวนผูกข้อเท้า ถ้ากูไม่กล้า อย่าดัง ใครถามมึง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นลูกนะ พ่อว่าพ่อก็เห็นด้วยกับราชครูนะลูกไปก็อันตรายหรือถ้าลูกอยากไปจริงๆทหารเนี่ยกี่ร้อยนายนำไปด้วยลูกลูกจะได้ปลอดภัย
เสด็จพ่อพะยะค่ะกระหม่อมฉันไม่ได้ต้องการให้ทหารไปกันมากมายใหญ่โต แต่ที่กระหม่อมฉันต้องการ กระหม่อมฉันต้องการประพาสป่ากับไอ้สอดเพียงแค่สองคนเท่านั้น
เออแต่กระหม่อมควรจะต้องไปด้วยนะพระเจ้าค่ะ
สองคนพอ
ไอ้ครู
ร้านนี้แล้ว
กระหม่อมดูแลพระองค์ได้
กูบอกว่าอย่าเสือกไง
เงียบไปหนวดอย่ากระดิกมึงอะ ผมไม่ได้ถาม
กระหม่อมฉันอยากไปเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะพะยะค่ะถ้าหากว่าพาพวกทหารไปด้วย มันก็จะดูเป็นอึกทึกครึกโครมคนก็จะตกใจกันกระหม่อมฉันน่ะ อยากไปประพาสชนบท ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านหรือคนป่าเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร ถ้าหากว่าหายเบื่อแล้วกระหม่อมฉันก็จะกลับมาในวังหลวง
สองไฟลูกพ่อ
และที่สำคัญ สิ่งที่กระหม่อมฉันต้องการอยากจะนำไปประพาสป่าด้วยนั่นก็คือ พระแสงพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ขอเดชะ
กระหม่อมฉันอยากได้พระแสงไปด้วยเสด็จพ่อใช้กระหม่อมฉันได้ไหมพะยะค่ะ
ถือว่าเป็นการดีนะพระเจ้าค่ะถ้าในเมื่อราชบุตรมีพระแสงติดตัวไปด้วยจะป้องกันภัยอันตรายได้ดีเลยนะพระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิเพคะเจ้าพี่
กระหม่อมคิดว่ายกให้ไปเลยพระเจ้าค่ะกระหม่อม
กูบอกให้หุบปากไง
และขยัน
มึงจะยุ่งอะไรกับกูนักหนา
พูดจริงๆเชียวผีเจาะปากมาพูดนะมึง
ก็กูเห็นด้วยกับเขา
เขาไม่ได้ถามมึงไอ้ครู
มันก็เรื่องของกูไม่ได้คุยกับมึง
แล้วมึงก็ยิงมึงจะยังเชื่อนิ้วฟันทำไม
มึงอย่าให้กูพูดความลับกูนะ
มึงพูดมันจริงกูก็รู้ของมึงเยอะไอ้ครู
สองไฟ พ่อว่าเรารอฟังความลับมันสองคนก่อนดีไหมลูก พ่อก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่พ่อรู้มามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เสด็จพ่อก็ อยู่ในไลน์กลุ่มเดียวกันไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ จะไม่รู้ได้ยังไง
อุตตะตกใจ อ่ะนี่สองไฟ ถ้าเป็นความต้องการของลูก พ่อก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ นี่พระแสงของพ่อรับไปนะลูกนะ
ขอพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
รีบไปแล้วก็รีบมานะลูกนะ
สุดยอดฟาบา
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
ดีใจด้วยพระเจ้าค่ะ
ลูกไป
ไปจ้ะพี่กราบลาพระบิดา เอ่ยลูกลาก่อน
ดูแลราชบุตรให้ดีด้วย
เสร็จธุระ แล้วจะย้อน
มึงอะ
เอ่ยกลับมา เล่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 สวยผ่อง
กระหม่อมขอให้พระองค์ท่านเดินทางปลอดภัย
ดวงขวัญฟ้า จะเสด็จ เอ่ยประพาสป่า
ลูกชาย
ให้สมหวัง ดังใจว่า เอ่ยไม่ช้าทีเล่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  สวยมอง
ทรงพระเจริญพระเจ้าข้า
ไปให้สอน
พะยะค่ะ
เสด็จประพาสป่ากัน
เที่ยวให้สนุกกันนะคืนนี้
เชิญเสด็จพระเจ้าข้า ลูกชายได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว สมคำที่เมียสั่งเสียเอาไว้โชคดีนะลูกพ่อ
เป็นความภูมิ